Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนโดยครูโอ๊ะสุดารัตน์โยธายศค่ะ สำหรับบทเรียนที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทักทายหรือว่า greeting ไปกับคุณครูแหม่มแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับครูโอ๊ะครูโอ๊ะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ imperative sentence and request ก็คือประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องค่ะ ซึ่งเนื้อหาของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ประโยคที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ imperative sentence ก็คือประโยคคำสั่ง ใช้สำหรับออกคำสั่งให้คำแนะนำ เสนอแนะ หรือสั่งห้ามไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ จะมีอยู่สองตัวด้วยกัน ดังนี้ ตัวแรก การสั่งให้ทำ command to do something ตัวที่สองค่ะ การห้าม หรืออย่าค่ะ command not to do something ซึ่งสองตัวนี้จะมีโครงสร้างแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปทราบพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับโครงสร้างประโยคในตัวแรกก็คือการสั่งให้ทำนะคะ ประโยคจะประกอบด้วยกริยาฐานที่ไม่มี to นำหน้าค่ะ ตามด้วยกรรม ตามด้วยส่วนขยายอื่นๆ ตามด้วยจุด full stop นะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ Listen carefully. Listen carefully. จงฟังให้ดี ตัวอย่างตัวที่สองค่ะ Stand up. Stand up. จงยืนขึ้น ตัวอย่างเพิ่มเติมประโยคสั่งให้ทำ ดังนี้ค่ะ ตัวแรก
Come here.
ออกเสียงอีกครั้งนะคะ
Come here.
จงมานี่ ตัวที่สองค่ะ
Go to your room.
ออกเสียงอีกครั้งนะคะ
Go to your room.
จงไปที่ห้องของคุณ ตัวที่สามค่ะ
Make a circle.
ออกเสียงอีกครั้งนะคะ
Make a circle.
จงทำให้เป็นวงกลม ตัวที่สี่
Draw a picture.
อีกครั้งค่ะ
Draw a picture.
จงวาดภาพ ตัวสุดท้ายค่ะ
Show your pencil.
อีกครั้งนะคะ
Show your pencil.
จงแสดงดินสอของคุณ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือประโยคการสั่งให้ทำนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบโครงสร้างของประโยคไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ครูโอให้คำศัพท์มาสามคำ ให้เติมประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ ตัวแรก point point ก็คือชี้ค่ะ ตัวที่สอง listen listen ฟัง ตัวสุดท้าย touch touch ก็คือ แตะค่ะ ข้อที่หนึ่ง เราจะเติมคำศัพท์ตัวไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ Listen carefully. Listen carefully. จงฟังให้ดี ข้อที่สอง Touch your phone. Touch your phone. และข้อสุดท้ายค่ะ Point your book. Point your book. สำหรับประโยคคำสั่งในตัวต่อมาก็คือการห้ามหรืออย่าค่ะ โครงสร้างประโยคดังนี้ do not หรือ don't ตามด้วยกริยาฐานที่ไม่มี to นำหน้า ตามด้วยกรรมและส่วนขยายอื่นๆ และตามด้วยจุด full stop เช่นเคยค่ะ ความแตกต่างระหว่างประโยคการสั่งให้ทำและการห้ามไม่ให้ทำดังนี้นะคะก็คือประโยคการห้ามจะมี do not หรือ don't ขึ้นต้นประโยคนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวอย่างของเขาก็คือ ดังนี้ค่ะ
Do not stand up.
ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ
Do not stand up.
อย่ายืนขึ้น ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ
Don't close the door.
ออกเสียงอีกครั้งค่ะ
Don't close the door.
ห้ามปิดประตูนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมประโยคการสั่งห้ามไม่ให้ทำ ตัวแรก
Don't sit down.
ออกเสียงอีกครั้งนะคะ
Don't sit down.
ห้ามนั่งลง ตัวที่สองค่ะ
Don't speak in class.
ออกเสียงอีกครั้งนะคะ
Don't speak in class.
ห้ามคุยในชั้นเรียน ตัวที่สามค่ะ
Don't write on the wall.
ออกเสียงอีกครั้งค่ะ
Don't write on the wall.
ห้ามเขียนผนัง ตัวที่สี่
Don't push the door.
อีกครั้งค่ะ
Don't push the door.
ห้ามผลักประตู ตัวสุดท้ายค่ะ
Don't take off your shoes.
ออกเสียงอีกครั้งค่ะ
Don't take off your shoes.
ห้ามถอดรองเท้า ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบโครงสร้างของประโยค imperative sentence เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทราบในส่วนของ request ก็คือประโยคขอร้อง คือการขอร้องอย่างสุภาพนะคะ ให้ผู้อื่นทำหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ประโยคขอร้องก็คือประโยคคำสั่งที่มีคำว่า please ที่แปลว่ากรุณานะคะ เติมไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังของประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ เรามาดูในแบบแรกกันนะคะ การเติมคำว่า please ไว้ด้านหน้าของประโยคคำสั่งค่ะ โครงสร้างดังนี้ please ตามด้วยกริยาฐานที่ไม่มี to นำหน้า ตามด้วยกรรม ตามด้วยส่วนขยาย และจุด full stop ค่ะ ตัวอย่างประโยค เช่น Please turn on the light. กรุณาเปิดไฟหน่อย ตัวอย่างเพิ่มเติมประโยคขอร้อง โดยมีคำว่า please ขึ้นต้น ตัวแรก
Please stand up.
ออกเสียงอีกครั้งค่ะ
Please stand up.
กรุณายืนขึ้น ตัวต่อมา
Please turn on the fan. Please turn on the fan.
กรุณาเปิดพัดลม
Please be quiet.
อีกครั้งนะคะ
Please be quiet.
กรุณาเงียบ
Please listen carefully. Please listen carefully.
กรุณาตั้งใจฟัง ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
Please take off your shoes.
อีกครั้งนะคะ
Please take off your shoes.
กรุณาถอดรองเท้า ในส่วนของประโยคขอร้องที่มีการเติมคำว่า please ไว้ด้านหลังของประโยค โครงสร้างดังนี้นะคะ กริยาฐานที่ไม่มี to นำหน้าตามด้วยกรรมตามด้วยส่วนขยายอื่นๆ มีการเติมเครื่องหมายจุลภาคไว้ด้านหลังของประโยคคำสั่งค่ะ จากนั้นเติมคำว่า please ตามด้วยจุด full stop นะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ sit down please กรุณานั่งลงนั่นเอง ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างการเติม please ไว้ด้านหน้า และการเติม please ไว้ด้านหลังของประโยคคำสั่งก็คือ การเติมเครื่องหมายจุลภาคนั่นเอง ซึ่งถ้ามี please นำหน้านะคะ ไม่ต้องมีการเติมเครื่องหมายจุลภาคเลย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมีคำว่า please ด้านหลังของประโยคคำสั่ง จะต้องมีการเติมเครื่องหมายจุลภาค ไว้ด้านหลังของประโยคคำสั่งก่อน จากนั้นจึงเติมคำว่า please นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมประโยคขอร้อง โดยมีการเติมคำว่า please ไว้ด้านหลังประโยคคำสั่ง ตัวแรก
Stand up, please.
ออกเสียงอีกครั้งค่ะ
Stand up, please.
กรุณายืนขึ้น ตัวที่สอง
Turn on the fan, please.
ออกเสียงอีกครั้งค่ะ
Turn on the fan, please.
กรุณาเปิดพัดลม ตัวที่สาม
Be quiet, please.
ออกเสียงอีกครั้งนะคะ
Be quiet, please.
กรุณาเงียบ ตัวที่สี่ค่ะ
Listen carefully, please. Listen carefully, please.
กรุณาตั้งใจฟัง ตัวสุดท้ายค่ะ
Take off your shoes, please.
อีกครั้งนะคะ
Take off your shoes, please.
กรุณาถอดรองเท้า ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างประโยคขอร้องที่มีการเติม please ไว้ด้านหน้า และการเติม please ไว้ด้านหลัง ก็คือการเติมเครื่องหมายจุลภาคนั่นเองค่ะ ถ้ามีการเติมเครื่องหมายจุลภาคไว้ด้านหลังของประโยคคำสั่ง เราจะเติมคำว่า please ไว้ด้านหลังค่ะ สรุปบทเรียนวันนี้กันนะคะเด็กๆ Imperative sentence and request คือประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องนั่นเอง ประโยคคำสั่ง imperative sentence ใช้สำหรับการออกคำสั่ง ให้คำแนะนำ เสนอแนะ และการสั่งห้ามไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งโครงสร้างในแต่ละตัวเด็กๆได้ทราบไปแล้วนะคะ โครงสร้างของประโยคการสั่งให้ทำก็คือกริยาฐานที่ไม่มี to นำหน้าตามด้วยกรรมและส่วนขยาย ต่อมาโครงสร้างของประโยคการห้ามหรืออย่า คือ do not หรือ don't ตามด้วยกริยาฐานที่ไม่มี to นำหน้า ตามด้วยกรรมและส่วนขยาย ต่อมาคือประโยคขอร้อง request ก็คือการขอร้องอย่างสุภาพให้ผู้อื่นทำหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคขอร้องจะมีคำว่า please ไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังของประโยคคำสั่งนั่นเอง สำหรับการมอบหมายงานในวันนี้นะคะ ฝากให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หนึ่ง หน้า สิบสี่ ถึง สิบห้า แบบฝึกหัดที่ สี่ และ ห้า ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าแบบฝึกหัด ส่งในช่อง e-learning ช่องส่งการบ้านค่ะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถแอดไลน์ไว้ได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ หรือว่าจะโทรติดต่อมาที่เบอร์มือถือด้านล่างนี้ค่ะ ขอบคุณวันนี้ที่เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพหมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาออกข้างนอกอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ